วันนี้ไม่ได้ทำงานครับโดดงานอีกแล้วนะครับ วันนี้มีนัดกับจานต้อมแล้วก็ น้องตีนะครับวันนี้จะไปสำรวจปลากัดป่าตะวันออกนะครับ อีก แหล่งหนึ่งนะครับ ก็เป็นของพนัสเหมือนกันนะครับจะเป็นแหล่งที่จานต้อมเขายังไม่เคยไปช้อนนะครับโอเคเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับว่าวันนี้จะได้ปลาหรือเปล่านะครับแล้วก็ จะมีตัวสวยๆบ้างไหมนะครับโอเคครับไปติดตามรับชมได้เลยครับ โอเคครับตอนนี้นะครับก็ถึงจุดหมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวาร์ปมาอย่างรวดเร็วใช้เวลาประมาณ40 กว่านาทีนะครับ พออัดมาอย่างเดียวเลยนี่ถึงแล้ว ก็ถึงจุดรวมพลนะครับบ้านจานต้อมเหมือนเดิม วันนี้จะได้ปลาหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจนะครับเพราะฝนตกเยอะ จะได้ปลากดแทนหรือเปล่าก็ไม่รู้
มาเอามันมาเอามัน
มาดูก่อนมาดู ได้ก็โอเคไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผม
ไม่ได้เราไม่ต้องกลัวเราปล้นครับ
<laughs> บอกน้องตีบอกจะปล้นปลาจานต้อมนะครับ โอเคเดี๋ยวมาติดตามกันครับว่าที่ช้อนเนี่ยจะได้หรือเปล่านะครับไปครับ ดูครับทางมา
เอาปลาจะต้องไป
แล้วจะบอกว่า
เอาปลาจะต้องไปลงขาย
ดูนะครับทำเลอันนี้มาถึงแหล่งแรกแล้ว
ไม่มีเอา แค่ปลามันยิ่งมันทำมันก็เสีย ผมไม่เคยเจอเลย
ลุยลุย
เคยโดนจากตัวเองเลย เอาปลาเราไปลง
อันนี้เล่น ลุยหิมะแดงมาครับ ครับนี่ความลำบาก ในการหาช้อนปลา
หางโกนะครับ
เฮ้ยสุดยอดเลยนี่ปลากิม ไม่ใช่ปลากัด นู่น ลุยลุยลุยเข้าไปนู่น ของผมได้ตัวหนึ่ง อันนี้ กะว่าเอา ไม่เยอะครับ สัก200ตัวก็พอละ แต่นี่ยังได้ไม่กี่ตัวเอง ไป
ทาง ขาว บอกว่าอย่าไปลงน้ำ
ไหน ไหนอ้าวไปแล้ว ว้าว แจ่มว้าว
แล้วเอกอะ
แจ่มว้าวแจ่มว้าว นี่ อันนี้ ปุ้งกีผมรั่วแล้วด้วย แต่ก็ได้ตัวอยู่ มันไม่ออกหรอกตรงช่องรั่วเนี่ย
ไปช่องในไหมช่องใน ช่องนี้ง่าย ปลาไม่เข้า
ไป นะครับ เดี๋ยวย้าย ที่ช้อนหน่อย
สวยมาก
โอเคครับตอนนี้นะครับ เราก็ทำการ พักแล้วนะครับ ไม่ไหวครับ
เราสู้น้ำไม่ไหว
ซ้อนมาหลาย เวลาแล้วนะครับ
น้ำ
อันนี้
ได้ท่วมหมดแล้วตอนนี้ กินหนมมาก่อน
น้ำเยอะ เราจะได้ปลากัดแล้วเรายังได้ ฝักบัวมาด้วยนะครับไว้อาบน้ำ เครื่องอะไร อันนี้ แยกไว้นี่อีกแหล่งหนึ่ง
สวย สวยมาก
ตัวเมียค่ะตัวเมียเนี่ยตัวเมียยังสวยเลย ตอนนี้นะครับย้ายแหล่งมาแล้ว ย้ายหมายนะครับ ตรงนี้เป็นนาข้าวนะครับไม่ได้ไปลุยในนาข้าวเขานะ
นี่นะครับผมบอกแล้วไงครับว่าต้องได้ถึงหนึ่งตัว นี่ครับหนึ่งตัวครับ
โอ้ อันนี้อีกตัวหนึ่งนี่
คนหล่อจะไม่หลอกนะครับส่วนมากคนหล่อพูดความจริงนะครับ
โอ้โห
What
นี่จริงอ่ะ
เนี่ย
เฮ้ย หมดยัง
บอดประกาศถ้าอยู่อย่างเงี้ย
พอประกาศ
ตรงไหนเอ่ย
ไม่อยู่ออกหากิน
หรือตัวตะกี้
ออกแล้วมัน
แถวนี้แหละ
ตายมั้งกระทืบตายหาแล้วมั้ง ตัวล้วงปิงที่หาย
<laughs>
ที่ตัวตะกี้นี้แหละ
สงสัยจะใช่ มันตกใจมันวิ่งพรวดออกมาเลย
ใช่ เนี่ยนั้นไม่น้อยนะ
แสดงว่ามันแย่งถิ่นกันแล้วเนี่ย
อืม
ว่ามันปลา ช่วงนี้จะวิ่นวิ่นหน่อย
มันไม่ใช่กิน
เริ่มจับจองพื้นที่กันแล้ว
ก็ได้
สีหลุดนะครับนี่เป็นปลาสีหลุดนะครับ
นี่ก็ให้เขา ลงมือกันไปเราก็มีหน้าที่ถ่ายวิดีโอ คนนี้ไม่ค่อย ลงมือเท่าไหร่
โอ้
เนี่ย โอ้ ดำยังกับถ่าน เนี่ย
นะ
จริงดำยังกับถ่านเลย
ปลามันอยู่ข้างบนเนี่ย
นี่ จันต้องเอากีตาร์มาบ่อยมั้ยเนี่ย
ปลามันอยู่แถวเนี้ยบนเนี่ย
ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายโมง 6 นาทีนะครับ
เป็นเวลาบ่ายโมงนะครับเข้าเมื่อวานนี้นะครับวันนี้
นอกจากช้อนปลาแล้วครับ หาเก็บผักบุ้งได้อีก
ลุยแหลกลงมั่ว ใครให้ลงลงหมดอะ ไม่รู้ตรงที่ตรงไหนเป็นยังไงไม่รู้
มันต้องตีในร่มเลยเฮีย
ลงแหลก
อาหารมื้อเย็น
เป็นบ้าน
ได้ปลากัดแล้วก็ยังได้ ผักบุ้งไปกินอีก เอาทุกอย่างจริงคนนี้ ดูครับ สถานที่ที่เราเข้ามากันครับ นี่ นี่นะครับ บุกป่าฝ่าดงกัน กว่าจะได้ครับ
ได้ครับ
นี่
ลมนิ่งมาก
เริ่มจะร้อนแล้วใช่ไหมเนี่ย ตรงนี้ยังไม่ได้เลย
ตรงนี้รกจัดเลยน้ำมา
น้ำมาป่ากินมด
ปลาช่อนกินมด
อันนี้ size mini ครับ
นี่น้องตีเลือก <coughs> ไซส์เล็ก
size mini
ไปขุน เอา
เด็กวันนี้ เป็นผู้ใหญ่ในวันหน้า
ชอบเลี้ยงสร้อยเด็ก
เด็กมีอนาคต
ดู ป่าแท้ๆ
โอ้ยสีมานี่นะ แล้ว
ป่าเลือดออกยังหาไข้
ยอดเขา
น้ำเนี่ย
มันมารอบที่แล้วกำลังดีอยู่นะ
รอบนี้ฝนตกเยอะ
ร้อนจีเลยนายจ๋า
น้ำร้อน
ครับ ใต้มันป่า
อันนี้ ดูแล้ว จะ คงจะ ได้ซ้ำนี้
มีแวะกลางทางสักหน่อยไหม แวะกลางแต่มีแวะกลางทางหน่อย
จัดไปจัดไป อะไร
ยาก เนี่ยใส่ปลาดี
เนอะ
ใช่
หญ้าอะไรเนี่ย
หญ้าไป ทำออกซิเจนในเหลี่ยม
อืม
ช่วยให้
ใส่ปลาดี
อืม
เอาไว้กินเวลาเมียมีชู้
<laughs> ช่วยได้เยอะ
ช่วยได้เยอะ
<laughs>
นี่งบไว้โบกอย่างเงี้ย เอานี้ไปบ้างอะเนี่ยสวยเนี่ย
นั่นมาอะไร
ไม่เอานะ
มัน กกไง ไปเดี๋ยวเราไป อีก ไปแวะ อีกแหล่ง
ก่อนกลับค่าย ได้ไหม
อ่ะ แต่วิ่งนี้มันลงของไว้แล้ว ตัวนี้
ไม่มีเลยวะ
ไม่มี ธรรมดา
เนี่ยตัวเนี้ยเอาไปใส่
ไม่ใช่
ไม่เอากินควายโอ้โห
กินไฟ
ที่บ้าน50 กว่าตัวแล้วมั้ง จะไปปล่อยอยู่เนี่ย เลี้ยงโอ้โหกินเห็นปากแหลมๆงั้นกินเก่งกันนะ
มันอยู่ตามน้ำไหลอ่ะ มันต้องมีเยอะดิ เนี่ย
เก่งเปล่า ปลาเก่งเปล่า
หนาข้าวเล่นปลากิมกันแล้วครับ
ช้อนปลากิมกันแล้วครับตอนนี้
มันมีอยู่ในกลุ่มอ่ะกลุ่มไอ้ ปลากลุ่มนอกกลุ่มปลานอกอ่ะ มันลงกันเยอะนะปลากิมมุกอ่ะ
ใช่ มันเป็นปลากิมข้างลาย
เขาเรียกกิมมุกชาวบ้าน เนี่ยตามตรงนี้ทีนึงได้เลยเนี่ย ได้กู้งวง
เดี๋ยว
ไป
เนรเทศเฮลบอยไปอยู่ในขวด
เดี๋ยวไป
แล้วเอาไอ้นี่ไปใส่
อู่นู้นก็ได้อีก
ไป
ไปเอา อย่าไปดูหลายอะไรก็ได้กินมุก
<laughs> หาปลากิมกันแล้วครับตอนนี้
เจอแต่กิมควายโอ้โหแม่งหมักในตัวตรงที่ตรงเนี้ยเอาใบตองด้วย
มันหายไปหมด เอา
กลับบ้าน
เห็นป่ะ
ไม่เอา
มันหายไปไหนหมดวะ
ไปเยี่ยมแม่ไง
ว่าง
<laughs>
โอ้ ทุกทีไม่พลาดเลยนะยากๆเนี่ย เห็นไหมหญ้าสวยมากเลยนะ
เหมาะกับหลบนะ
มองกันลบ หมดแล้วหมดแล้วแรง
โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่บ้าน อาจารย์ต้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็ได้ ค่อนข้างเยอะ นี้ เฉลี่ยแบ่งกันแล้วก็ตกประมาณคนละ20ตัว
ได้อยู่
นะ
ประมาณ20 กว่าตัว
วันนี้เราไม่ได้กะว่า จะมา ช้อนแบบจริงจังนะครับก็คือกะจะมาแค่ ดู หาแหล่งใหม่ๆนะครับแต่ก็ตอนนี้
น้ำท่วม
น้ำ นะครับน้ำท่วมนะฮะน้ำท่วมมากนะครับแล้วก็เพราะฝนมันตกนะครับ
น้ำท่วม
2-3 วันนี้ฝนตกไม่หยุดเลยมีจะฝากอะไรถึงคน ที่อยากจะได้ปลามั่งครับ
ก็ติดตาม Facebook เลย สายป่าดาวอังคารติดตามได้เลยครับ
นะครับ
กดไปก็เห็นเลยสายป่าดาวอังคารแล้วก็ปณิธานองอาจจะมีอยู่2เฟซเพราะบินบ่อยเฟซบินบ่อยมาก
ครับ
ก็ติดตามได้ครับผม
ครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ในการติดตามนะครับ อาจารย์ต้อมนะครับ แล้วก็ของน้องตีด้วยนะครับนู่น ไปแอบถ่ายอยู่ข้างหลังนู่น ของน้องตีนเรศเสงศูนย์นี่ก็ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากได้ ปลากัดป่านะครับ ของผมเนี่ยก็มีแบ่งบ้าง แต่ของผมเนี่ยจะไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะผม ก็เน้นเพาะไว้แล้วก็ ปล่อยคืนธรรมชาติบ้างอะไรบ้างนะครับ
คนไหนสาวถ้าแบบสาวสวยๆนี่เราแจกฟรีใช่ไหม
ก็ต้องดูก่อนนะครับ ว่าสมควรไหม
โอ้โห แต่ละคนใช้ได้เลย ผมนี่กดไลค์เลย FC ครับ
ฟรีฟรี
โอเคครับ คลิปนี้นะครับก็คงต้องขอตัวนะครับ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามนะครับ จารย์ต้อมแล้วก็น้องตีนเรศเสงศูนย์ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ
ผมพูดตรงๆนะ ผมว่าตะเวนหาช้อนปลาตะวันออกเนี่ยคือเราอยากจะเลี้ยงอยากจะเล่นเนี่ย ช้อนมาไม่รู้กี่ที่แล้วมีแหล่งเนี่ยผมอะถูกใจปลามากที่สุดปลาก็สวยจริง
อันเนี้ยเห็นด้วยครับ เพราะผมก็ไปช้อนมาด้วยกันนี่แหละ
เพราะว่าผมก็พาพี่ไปช้อนอยู่หลายที่อยู่มีปลาเนี่ยที่เราโอเคอะ
ใช่
เราโอเคกับตัวปลามากเลย ปลาค่อนข้างดี
ครับปลาตะวันออกที่นี่เกรดดีนะครับ
คือมันไม่เหมาะสมกับเป็นลูกช้อนอะเอาง่ายๆเลย
วงหางนี่ เยอะนะครับ วงหางนี่สวยเลย
เอาไว้ติดตามตามงานทั่วไปก็ว่าจะลองเอาไปโฉบลูกเพาะอยู่งานเขาว่ามีงานที่เมืองทองก็รอติดตามดูครับว่าจะเข้า
นะครับ อันนี้
รอบกับเขาบ้างไหม
คนก็ถามสอบถามมานะครับว่าใน เขามีการประกวดอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำเป็น คลิปสั้นไว้ให้ดีกว่านะครับสำหรับใครที่อยาก จะรู้ว่ามีงานประกวดอะไรตรงไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะหาข้อมูลแล้วก็จะมา
ได้อยู่เพราะว่าผมก็พอรู้อยู่ว่างานตรงไหนตรงไหนเดี๋ยวก็มาบอกกันได้
ได้ครับได้นะครับ แต่สำหรับ บ่อนนะครับ หรือว่าที่กัดเนี่ยผม
ไม่มี
บางทีมันสามารถไม่สามารถบอกได้นะครับ เพราะว่ามันอาจจะ
ใช่ ของเรา
โดนของเขาไปด้วย
ของเราจะเน้นสวยงามด้วยของเราจะเน้นสวยงาม
ครับของผมจะเน้น ประกวดซะมากกว่า
ของ ถ้าของเราจะเน้นสายสวยงามแต่ถ้าจะเล่นสายกัดคือคุยหลังไมค์อย่างเดียว
ครับ
ใช่เรามีทีมงานของเรา
เรามีทีมงานของเรา
มีแนะนำได้นะครับก็คือไม่สามารถเอามาออก
แนะนำได้บอกได้
เบื้องหน้าได้นะครับ ครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สายป่าดาวอังคารนะครับ อย่าลืมนะครับ โอเค
สวัสดีครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีครับผั
บ
ม